โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio กับเกม Mini World Block Art นะครับผม โอเค เดี๋ยวอัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วนะ พี่อาร์ตได้ พาอะไรนะ พาเจ้าแกะไปฝั่งบ้านกันนู้นสองตัวนะครับ แต่ระหว่างทางเว้ยมันเดินไปแล้วมันมุดลงน้ำ มันเดินบนพื้นน้ำนะครับ พื้นน้ำนี่หมายถึงพื้นท้องน้ำข้างใต้น้ำนะครับ ทำให้มันจมน้ำตายนะ พยายามวัวสองตัว แกะสองตัวก็เลยคิดไปคิดมา เมื่อเราย้ายวัวไม่ได้นะครับผม ย้ายวัวลากวัวไปทำฟาร์มแถวบ้านไม่ได้ เราก็ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้มันเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าพื้นที่ดูจากทำเลแล้วก็สามารถทำฟาร์มแล้วก็ทำอะไรต่อได้นะฮะ พื้นที่ก็กว้างด้วย พี่อาร์ตเลยตัดสินใจมาย้ายบ้านมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวอันดับแรกมันมืดแล้วนอนก่อนนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราปรับปรุงถ้ำตรงนี้เป็นบ้านของเราเลยละกันนะฮะ เก็บไม้มานิดหน่อยเดี๋ยวลองคราฟคราฟแล้วก็ทำให้นี่ดูนะฮะ คราฟไม้ที่มีอยู่ก่อน คราฟไม้ที่มีอยู่ก่อนนะฮะ แล้วก็ทำยังไงนะครับไม้ที่มีอยู่แล้วก็ <coughs> ตรงนี้เป็นบล็อกปุ๊บงี้ละกัน ง่ายดีปุ๊บ กั้นผนังป้องกันเจ้าไอ้นี่นะปุ๊บ โอเค ออกหน่อย เกะกะ โอ้ย โอเค วางเนี่ยปุ๊บ ตรงนี้วางเป็นพื้นบ้านนะ ไม่ใช่พื้นบ้านดิ ผนัง พูดไปทั่ว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้ว <coughs> ประมาณนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ มัน มันได้สองอยู่แล้วนี่หว่า ปึ๊บ ตรงนี้ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็ปิดทึบโอเค ตรงนี้ทำเป็นหลังคา ปึ๊บ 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 โอเค เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้ว ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ใส่ประตู น่าจะโอเคนะ ปึ๊บ ลืมเอาขวานมา โอเค ตรงนี้เอานี่ก่อนปึ๊บ ตรงนี้ใส่ปั๊บ ปึ๊บ โอเค เป็นประตูเป็นร่อง แล้วก็วางตรงนี้ปึ๊บ รู้สึกคันคอจังวะ โอเค ตรงนี้ก็ใส่โป๊ะนี่ เราก็ได้แบบคร่าวๆแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ปักท็อต ปึ๊บ นี่ เราก็ได้ บ้านด้านหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้ขุดตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ไม้แทนนะผม เดี๋ยวขุดดินก่อนอันดับแรกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเราขุดดินตรงนี้ออกปั๊บโอเค พื้นเนี่ยต้องขุดออกนะครับคิดว่ามันจะต้องเอามาทำไอ้นี่ได้ อะไรนะเขาเรียก เอาหินมาทำเป็นอย่างอื่นแล้วเราเอา พื้นชนิดอื่นมาทำแทนนะครับผม ตรงนี้ก็กั้นไปก่อน กั้นประมาณนี้แล้วกันชุบชุบตรงนี้เดี๋ยว monster มันจะเข้าบ้านเรานะ โอเคเหลืออีกกี่บล็อกบล็อกหมดเอาบล็อกหิน บล็อกหินมาอุดก่อน โอเคบล็อกหินมาอุดก่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะผม เดี๋ยว เราจะได้ทำฟาร์ม ฟาร์มวัวต่อไป <laughs> มีรูให้เจ้าหมารอดด้วย โอเคปึ๊บไปโอ้ยเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ไม่น่ามาอยู่ข้างนอกเลยนะโอ้ยล่วงก็ <laughs> เจ็บ โอเคตรงนี้ก็ต้องปิดนะเนี่ยโอเคเมื่อกี้ขออภัยนะผม เมื่อกี้มันอุบิเหตุยังไงไม่รู้ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เจ้า วัวน้อย ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็อุดคร่าวๆเดี๋ยวปักทอดก่อน ให้มันแสงสว่างเยอะขึ้นเพื่อที่จะ ไม่ให้ monster มาเกิดในบ้านเรานะฮะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราต้องตัดไม้คราฟประตูแล้วแหละ ประตูได้อยู่หนึ่ง สองสองบาน อ่ะขวานหายไปไหนซะงั้นอ่ะขวาน ตัดตรงนี้ออกปึ๊บ ระหว่างประตูบ้านแทนประตูบ้าน โชว์นี่ ตรงนี้เราต้อง เอาไม้ เอาอะไร <coughs> เอาไม้มาทำนี่เรียบร้อยเอาเอา เอาเอา นั่นไง เออ ไปลงไปเล่นน้ำทำไม โอเคเราเราก็ได้เชียร์มาไปอีกแล้วหนึ่งตัวนะฮะในคลิปนี้ ซึ่งมันสนนะไม่รู้จะทำยังไงนะผมตรงนี้ขุดออกปึ๊บ โอเคขุดออกอ่ะโอเค เหลือฐาน ฐานตรงนี้ก็ต้องขุดออกนะเนี่ย <coughs> ตัดไม้เพิ่มก่อนนะ เพิ่มโอเค ตัดต้นหน้าบ้านนี่แหละปึ๊บ ปึ๊บเราจะได้เอาไม้มาทำเป็น บันไดเข้าบ้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวตัดไม้เล็กน้อยก็น่าจะพอมั้งเนี่ย เพิ่มเพิ่ม ปึ๊บแล้วก็ไปคราฟเป็นนะนี่นะ คราฟเป็นไม้แพลง หรือแผ่นไม้ของเรานั่นเอง แล้วก็ คราฟเป็นไอ้นี่ หนึ่งอันเชฟได้สี่อันนะฮะ เพิ่มแล้วก็ไปวางหน้าบ้านชอบโชะ โอ้ยขยับไปหน่อยเกะกะนะนี่เกะกะจริงๆเลย ปึ๊บ <coughs> วางผิดอีก ปึ๊บนี่เราก็เราก็ได้ทางเข้าบ้านนะ ตรงนี้ต้องขุดออกแล้วเนี่ยใส่เป็น พื้นอย่างอื่นแทนปึ๊บปึ๊บ เออตรงนี้ทำเป็นบันไดนี่ก็ได้นี่หว่าใช่ปะ ทำเป็นบันไดไอ้นี่มันก็จะได้พื้นอีกระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวครับข้าวไก่ไว้ก่อนปึ๊บ ครับกล่องเก็บของ เก็บของไม่จำเป็นไว้ก่อนเพิ่ม โอเคที่เหลือเราจะได้อันนี้นะ เราต้องทำการขุดแล้ว ตัดไม้ตรงนี้ออกปึ๊บ ขุด ฐานตรงนี้ออกปึ๊บ ปึ๊บ โอเคน้ำเดี๋ยวตรงนี้เราต้องทำให้มันแห้งนะ ไม่งั้นเราจะ อยู่ไม่ได้ปึ๊บ ตรงนี้อุดโซ่เรียบร้อย ตรงนี้ขุดออก เพื่อความสวยงามนะฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะกั้นมาประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ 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 ติดหินซะงั้นนะ โอเคตรงนี้ขุดออกก่อนปึ๊บ กั้นมาประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเว้นช่องว่าง ช่องทางออก ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงปึ๊บปึ๊บ อันนี้คิดแบบสดๆ <laughs> ขุดมั่วๆแบบเออ ขุดพื้น ตรงนี้ออกปั๊บ ปั๊บ อ่ะโอเคมืดหรือยังไปนอนก่อนนอนได้ยัง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตคิดว่าคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำค่อยๆเล่นไปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย